สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn
วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวข้องกับแมลงในฤดูร้อน และเป็นทั้งพืชที่หายากยิ่งกว่าเพชรในตม แต่ถ้าหากว่าหามาบูชาได้ จะให้คุณในด้านเมตตามหานิยมเป็นอย่างดี นั่นก็คือว่านจักจั่นนั่นเองครับ ลักษณะของว่านจักจั่นนั้นจะเป็นตัวจักจั่นที่ฝังอยู่ใต้ดิน ส่วนบนดินจะโผล่ให้เห็นเป็นเพียงดอกเห็ดสีแดง และเป็นจุดเส้นเล็กๆ ซึ่งจะต้องใช้ความใจเย็นและความสังเกตครับ หากพบเห็นก็จะขุดขึ้นมา และจะพบว่าส่วนที่อยู่ใต้ดินนั้นเป็นซากของตัวจักจั่น ในทางวิทยาศาสตร์ว่านจักจั่นคือจักจั่นที่ตายจากการติดเชื้อรา โดยจักจั่นนั้นจะติดเชื้อราในขณะที่เป็นตัวอ่อน ซึ่งช่วงที่ขึ้นมาลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยเหนือดินนั้นนะครับ จะเป็นระยะที่จักจั่นอ่อนแอมาก รวมด้วยกับอากาศที่ชื้นจากหน้าฝน ซึ่งจะทำให้ความชื้นสูง ทำให้เชื้อรานั้นแพร่กระจายได้ดีในอากาศ เมื่อราตกลงอยู่บนตัวจักจั่นผู้อ่อนแอ ซึ่งมีภูมิต้านทานต่ำ จึงทำให้เชื้อราสามารถงอกภายในตัวจักจั่นได้นั่นเองครับ และเมื่อจักจั่นตายเชื้อราเหล่านี้ก็จะดูดน้ำเลี้ยงเป็นอาหาร ซึ่งมีพฤติกรรมที่อาศัยอยู่ในตัวของแมลงที่มีชีวิตครับ จัดอยู่ในประเภทเชื้อราทำลายแมลง และเมื่อตายไปก็จะฝังอยู่ในดินและสักพักก็จะมีดอกเห็ดงอกขึ้นมานั่นเอง ส่วนว่านจักจั่นในทางความเชื่อครับ เป็นจักจั่นที่ตัวใหญ่กว่าปกติ พอตายลงก็จะฝังตัวลงดินและสักพักจะมีหงอนยื่นออกมาจากพื้นดินคล้ายกับเห็ด มีอาถรรพ์ในตัวหายากพบในบางพื้นที่เท่านั้น ว่านจักจั่นครับจึงจัดเป็นของมงคลอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นิยมนำไปปลุกเสกปลุกวิญญาณ ซึ่งจะให้คุณในด้านการค้าขาย การเจรจา ดลจิตดลใจผู้เจรจา สามารถใช้เรียกลูกค้าให้เข้าร้านได้ สามารถช่วยในเรื่องของธุรกิจการค้าขาย ช่วยในเรื่องของการเล่นหวย เสี่ยงโชค การพนัน และยังช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทองทุกชนิดเลย นอกจากนั้นครับว่านจักจั่นที่มีฤทธิ์มาก ยังคอยแจ้งเตือนหากเกิดเพศภัยแก่ผู้ที่บูชาได้ด้วย จึงเป็นของอาถรรพ์ของหายากจากธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ที่คนนิยมหากันมาครอบครองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อว่านจักจั่นของร้านเรานะครับ ท่านนั้นสามารถคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านนั้นครับยังมีข้อสงสัยอยู่ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายซึ่งมีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรรครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเราครับ สวัสดีครับ